สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ตื่นเช้าเว้าเรื่องราวดีๆทักทายก่อนไปทำงานวันนี้ขับรถวินวินไปเส้นอีกเส้นทางหนึ่งเด้อกำลังไปใส่ค่ะคุณครูนะคะ <laughs> กำลังสิไปรับอันด็อกเตอร์สายหมอค่ะลูกสาวเนาะเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมเนาะค่ะมาเบิ่งมาให้กำลังใจคุณแม่กับคุณยายแน่เนาะค่ะว่าเป็นจังใดเนาะอยู่กันสองคนเงียบเหงาบ่นะคะมาทำหน้าที่ของการเป็นลูกเนาะอันนี้ก็สิ่งดีๆที่ครูแม่เหมียวก็สอนลูกไว้นำได้ให้นึกถึงคนมีบุญมีคุณอย่าลืมมีโอกาสก็ให้มาเยี่ยมมายามนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจแรงใจของคุณครูอีกอันหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นอ่ากิจกรรมดีๆของทางหมอลำทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเฮ็ดกะโอ้ยม่วนเลยค่ะม่วน <laughs> ครูไปเบิ่งอันหนึ่งคลิปสั้นบ่ของของบอโจเพิ่นกับลูกน้องเพิ่นน่ะนะหามถังแก๊สบ่ฮู้ว่าคนอื่นเบิ่งบ่หามถังแก๊สสองคนหามถังแก๊สเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิอันข้ามไปมันมันติดต้นไม้ไปบ่ได้นะหัวหน้าว่าโอ้ยคิดแบบนี้แล้วสิให้ไล่ออกว่าซั่นตั้งบอสโจเพิ่นก็ถือลบเมื่อเข้าไปเฮือนไปเอามีดเนาะมาฟันต้นไม้ออกสามารถเอาถังแก๊สไปได้โอ้อันนี้ครูก็หัวหัวแท้ <laughs> เนาะคิดคอนเทนต์ได้แท้บอสโจนี่สมกับเป็นเจ้าพ่อของอ่าวงการ YouTube คอนเทนต์ต่างๆบางอันมันก็เป็นตาอยากหัวอีหลีได้เนาะเห็นแล้วก็โอ้ยพอได้หัวแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่นเคลียร์ไปเคลียร์มาก็พอแล้วพระเอกหมอลำผู้บ่าวน้อยผู้พานที่คุณครูแมวเหมียวประทับใจเบิ่งแล้วก็แพงเพิ่นนี่ล่ะเนาะฮักแพงแยงเพิ่น <laughs> คู่มือคู่เว้นนะคะเห็นเห็นอ่าศิลปินที่เฮาชื่นชอบเนาะค่ะเนาะหยอกแพงกันกับผู้นั้นผู้นี้หอมผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้หอมผู้นั้นนะคะอ่าให้กำลังใจกันนะคะอยากให้เพิ่นเติบโตขึ้นมาในวงการของหมอลำอย่างอย่างก็อย่างมีความสุขนะคะพ่อแม่ก็มีความสุขคุณครูแม่เหมียวนี่เห็นสัมผัสได้เนาะค่ะพวกเฮานี่เบิ่งแล้วก็คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานนะคะมันน่ารักก็ต้องย่องต้องเว้าเพิ่นกำลังจะไปสนามบินตอนนี้คือนึกถึงตอนน่ะเนาะน้องมานะเพิ่นได้ไปกรุงเทพบ่ครั้งแรกบ่เพิ่นก็ขึ้นขึ้นเครื่องบินไปกระทั่งทีมงานของครูไก่กับทีมงานเพิ่นที่มีแม่ฮักเพิ่นซื้อตั๋วเครื่องบินให้นะตอนนั้นเนาะเห็นพากันแตกซัวซัวอยู่พากันม่วนพากันตื่นเต้นเป็นจำได้ว่าเป็นครั้งแรกของน้องมานะที่ขึ้นเครื่องบินตอนน่ะนี่จะเพิ่นจะเดินทางไปไสแต่จำได้ว่าเพิ่นเดินทางไปกรุงเทพเนาะผู้ใดจำได้ก็บอกคุณครูแน่เพราะว่าผ่านมาเกือบปีแล้วล่ะเนาะในเหตุการณ์ตรงนี้ดีใจกับเพิ่นที่เพิ่นมีโอกาสนะคะโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในในระหว่างของการการแสดงการเป็นหมอลำการแสดงของเพิ่นนี่นะค่ะ แล้วก็มีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้น กับน้องมานะนะคะ เพราะว่าจะเป็นการได้ไปแสดงมินิคอนเสิร์ต การแสดงหยังก็สตอรี่เห็นบ่คะเมื่อกี้นะคะใกล้สิปิดวงแล้ว นะคะ ก็ให้ โอ้นะคะ ในฤดูกาลหน้าให้มานะได้ปังๆมันหมานกว่านี้เด้อ <laughs> พ่อแม่ก็ให้กำลังใจนะคะ ก็รอลุ้นอยู่ว่าปิดวงนี่เพิ่นสิได้มาไล่หลายส่ำใดเนาะค่ะ คุณครูแม่เหมียวก็กำลังเด้อกำลังรวบรวมกำลังเฮ็ดกำลังจัดอยู่เมื่อคืนนี้เฮ็ดมาไล่เนาะมียอดพ่อพ่อแม่แม่นะคะ คนแรกที่เป็นอ่าตัวตั้งตัวตีก็คือแม่ทองฮ่องกงเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหมเพิ่นบอกว่าคุณครูแม่เหมียวฝากมาไล่ไปให้บักหลาแหน่สันยอดเงินเพิ่นก็ สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน พุ่นเนาะครูก็เลยโอ้ยว่าว่าสิบ่เฮ็ดว่าเมื่อยพักผ่อนเนาะงานของงานหลายบัดนี้ คนนั้นก็ฮู้จักว่าคุณครูได้เฮ็ดมาไล่แล้วก็โอ้ยนะคะ ฝากไปฝากมา ตอนนี้ยอดอยู่ที่ หมื่นสี่พัน อ่าหกร้อยเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ หมื่นสี่พันหกร้อย เพราะฉะนั้นก็ปะนะคะถ้าเบิ่งคือกันก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะขนาดว่าบ่อั่นว่าสิบ่ได้เฮ็ดเนาะก็สิได้เอาไปมอบให้ทางคุณย่านะคะเพิ่นสักประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะผู้ใดจะร่วมกิจกรรมกับคุณครูก็แจ้งความจำนงหรือแจ้งไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะพี่น้องเนาะ เป็นการให้กำลังใจ <laughs> คุณครูก็เลยต้องได้เฮ็ดมาลัยกับเมื่อยอยู่ค่ะเพราะว่างานหลายเพื่อสิมาเฮ็ดเพื่อสิได้มีเวลาเมื่อคืนนี่ก็หลังคดหลังแข็งนี่แหละนะคะ อ่าเกือบแล้วนะคะเหลือเป็นผู้เป็นพวงแล้วก็ ต่อเติมนะคะคิดก็บ่อยากออกปานใดหรอกเพราะมันมันก็ถือว่าใหญ่ปกติเฮ็ดวงหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่มันสิพอดีงามเอาเจาะนะคะ <laughs> อันนี้มันไกลมากก็เลยใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวคิดต่อไปว่าจะตกแต่งแบบใดเนาะค่ะให้กำลังใจคุณครูนำได้หลายๆคนก็ อ่ามาให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวอดเอาอดเอาว่าซ่านสู้ๆสู้ๆนะคุณครูก็ต้องสู้แล้วเนาะความหักความแพงของพ่อแม่เพิ่นหลายนะคะส่งถ่ายทอดมาให้คุณครูให้คุณครูเป็นตัวแทนมันก็จำเป็นล่ะนะคะต้องได้เฮ็ดต้องได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ยิ่งฮู้ว่าเพิ่นสิหยังก็ เพิ่นสิมาไอ้ ขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่ ในช่วงวันเกิดเพิ่นก็เลยคุณครูก็เลยคิดโปรเจกต์เออพ่อแม่เพิ่นก็ได้นะคะเฮามีอันหยังก็ อ่าที่พักเป็นศาลาวัดเด้อนะคะที่พวกเฮาได้ไปแปลงไปสร้างเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี คันเพิ่นเฮ็ดจังซั่นปุ๊บก็อาจจะมีงานผ้าป่าเล็กๆเนาะพอได้ซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนี่จักหน่อยนะคะเป็นกิจกรรมอีกอันนึงเป็นกิจกรรมร่วมในระหว่างการ อ่าไปขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เสร็จแล้วก็เฮาก็ไปทำบุญนำกันนะคะไปเบิ่งศาลกศาลาวัดว่าที่พากันบูรณะร่วมกันนะคะเป็นความสุขที่เฮากำลังคิดไปการไกล <laughs> นะคะความสุขของคนสองสูงวัยเนาะอ่าคิดหยังก็เฮ็ดทำบุญทำทานบวกไปกับความอ่าฮักแพงนะคะจิตศรัทธาของแต่ละคนซอยกันได้ส่ำใดเฮาก็เอาตามนั้นล่ะเนาะค่ะบ่ต้องให้ลำบากใจครูบอกเลยว่าทำบุญก็ให้สบายใจ ให้แล้วก็ให้ด้วยด้วยความฮักความแพงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวคุณครูเร่งขับรถก่อนบัดนี้สิเดินทางไป ถึงสนามบิน สกลนครนะคะแล้วก็จังมาเอ่ยมากล่าวใหม่ให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขนำกันนะคะ ให้น้องมานะกับมันมานปังๆ เดี๋ยวรอเบิ่งรอลุ้นว่ามาไล่เฮาสิได้ช่อใหญ่เอ้ยให้พวงใหญ่ส่ำใดแล้วก็บักหลาสิมานมานส่ำใดมือปิดวงให้กำลังใจเด้อว่าจะเป็นมานะหรือศิลปินในวงสาวน้อยสุขุสกลมันมานจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ